จานนะคะ แล้วก็จะมีข้าวสวยฟรีไม่อั้นเลยค่ะ
หอยก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือหอยตัวใหญ่มากค่ะทุกคนดูดิ สดมาก เรามาแซะหอยกันเลยนะคะ แซะเอ็นหอยออกก่อนนะ แล้วเราก็ใส่พริกเผาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พร้อมแล้วค่ะ มา เรามาดูดกันเลยจ้ะทุกคน หวานมาก
สุดยอด
นี่ก็เป็นหอยชักตีนนะคะ ปกติหอยชักตีนหายากมาก จะมีที่จังหวัดกระบี่นะคะ แต่ป้ายาหามาได้ ถือว่ายกทะเลขึ้นบกเลยทีเดียวค่ะ เรามาลองชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้อ่ะหอยชักตีน แต่พี่ล่ะ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
นี่ก็ลองกินหอยชักตีนครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ มาลองกันเลยค่ะ ตัวมันยาวมากเลยนะคะทุกคน หืม มาลองกันเลยค่ะ แต่น้ำจิ้มที่นี่เด็ดมากเลยนะคะ อือหือ หืมมันแบบกรึบๆเด้งๆนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย เมนูต่อไปนะคะ เป็นหมึกลวก หมึกที่นี่ จะบอกว่าของที่นี่คือสดแทบทุกอย่างเลย ดูหมึกสิคะ ดูจากภายนอกก็คือเหมือนจะสดแล้วนะคะ เรามาลองชิมรสชาติกัน หืม หืม ไม่ต้องพูดถึงค่ะทุกคน สด กุ้งเผากิโลละหกร้อยบาทนะคะ เต็มจานเลยค่ะ อื้อหือ หัวดีทุกตัว
หัวดีแบบนี้น่าจะใช้ไปคิดเลขหน่อยเนาะ
อื้อหือ มันเยอะมาก เดี๋ยวมาลองกินหัวกันค่ะ มาเลย ดี นี่ค่ะ ตัวมันนะคะ อื้อหือ มันหัวกุ้งนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยหนึ่งนะคะ อื้อหือ เหมือนขึ้นสวรรค์ อร่อย ส้มตำปูปลาร้านะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวมาลองกินกับหมึกลวกกันนะคะ อื้อหือ หนวดนะคะ หนวด มาลองดูกันค่ะว่าปลาร้าใต้จะเป็นยังไง เดี๋ยวนะคะ กินกับหมึก ส้มตำหมึกลวก อื้อหือ ปลาร้าใต้จะเบาๆนิดนึงนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ โดยรวมอร่อย เดี๋ยวเปียวก็ขอไปกินก่อนนะคะ ลุยโลด
นี่นะครับ เราก็มากินหอยใหญ่กันเลยนะครับ นี่หอยป้ายานะฮะ อืมน่ากินไหมล่ะ อืมนี่เราตัดเอ็นหอยออกแล้วนะฮะ เราต้องตัดเอ็นหอยก่อนออกก่อนแล้ว ก็เติมน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนะครับ นี่มีกระถินมาลอย นี่ทีเด็ดเลยต้องใส่หอมเจียวนะครับ อืม ดูดแม่งเลย อืมอืม ใหญ่ชิบหาย ยังไม่พูดเลย อืม อร่อยจังฮู
มาหนึ่งร้อยเก้าสิบโอนนะคะ โอน
นี่ขอบคุณนะคะพี่อาร์ตถ่ายไปด้วย
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย
โทรศัพท์กูไปไหนวะเนี่ย
หานานใช่
ในรถเหรอ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย